สวัสดีครับ วันนี้เรามาชวนคุยกันเรื่องสถานการณ์ในเนปาลที่ค่อนข้างตึงเครียดมากนะครับ มีเหตุความไม่สงบครั้งใหญ่เลย โดยเฉพาะในกาฐมาณฑุ แล้วก็เมืองใหญ่อื่นๆ ตั้งแต่ช่วงวันที่ 8 กันยายนที่ผ่านมานี่เอง
ค่ะ เป็นเหตุการณ์ที่น่าจับตามองมากจริง
ครับ คือการเคลื่อนไหวเนี่ยมีคนรุ่นใหม่เป็นแกนนำแล้วสถานการณ์มันบานปลายเร็วมากนะ กลายเป็นความรุนแรงมีคนเสียชีวิตบาดเจ็บเยอะเลย
ๆ อืม ใช่ค่ะ
จุดเริ่มต้นเนี่ยเหมือนจะมาจากเรื่องที่รัฐบาลเขาสั่งปิดกั้นโซเชียลมีเดีย แต่พอตามดูจริง ๆ เฮ้ย มันมีอะไรซับซ้อนกว่านั้นเยอะมาก วันนี้เราลองไล่เรียงทำความเข้าใจเรื่องนี้กันหน่อยครับ
ค่ะ ต้องบอกว่าความเร็วและความรุนแรงนี่เป็นอะไรที่ไม่ค่อยมีใครคาดคิดนะคะ จากการประท้วงไม่กี่วันมันกลายเป็นการปะทะกันแบบนองเลือดเลย มีจลาจล มีการเผาสถานที่สำคัญ
ขนาดนั้นเลยเหรอครับ
ค่ะ จนต้องประกาศเคอร์ฟิวปิดสนามบินนานาชาติไปชั่วคราวเลย กลายเป็นข่าวใหญ่ไปทั่วโลกเลยค่ะ ถือว่าเป็นเหตุการณ์ความรุนแรงที่สร้างความสูญเสียมากที่สุดในรอบหลายสิบปีของเนปาลเลยก็ว่าได้ค่ะ
โอ้โห งั้นเรามาเริ่มตรงจุดที่เหมือนเป็นชนวนกันก่อนไหมครับ เรื่องคำสั่งปิดโซเชียลมีเดียที่ออกมาวันที่ 4 กันยา
ได้ค่ะ
รัฐบาลเนปาลประกาศแบนแพลตฟอร์มฮิตๆเนี่ยประมาณ 26 แห่งเลยนะ ทั้ง Facebook Messenger Instagram YouTube X หรือ Twitter เดิมนะครับ Snapchat คือแทบทุกอย่างที่คนใช้กันประจำเลย
ค่ะ ที่ยังรอดอยู่ก็มี TikTok กับบางแอปที่อาจจะไม่ใหญ่มาก เพราะเหมือนว่าบริษัทพวกนี้เขายอมทำตามเงื่อนไขที่รัฐบาลเนปาลกำหนด
อ๋อ มีเงื่อนไขด้วย
ใช่ค่ะ คือต้องไปจดทะเบียนกับกระทรวงการสื่อสารของเขา แล้วก็ต้องมีตัวแทนอยู่ในเนปาลเพื่อให้รัฐบาลเข้าไปเรียกว่ากำกับดูแลเนื้อหาได้
แล้วเหตุผลที่เขาให้มาล่ะครับ คืออะไร
เหตุผลที่รัฐบาลอ้างก็คือ ต้องการจัดการกับปัญหาข่าวปลอม พวก hate speech อาชญากรรมไซเบอร์ แล้วก็บอกว่าบริษัทเทคอย่างใหญ่พวกนี้ไม่ยอมทำตามกฎระเบียบของเนปาลค่ะ
แต่คำสั่งนี้กลายเป็นเรื่องใหญ่เลย กระทบความรู้สึกคนมาก
มากค่ะ โดยเฉพาะกับคนรุ่น Gen Z ที่เขาโตมากับโลกดิจิตอลเลยนะ เขามองว่านี่คือการปิดกั้นสิทธิเสรีภาพในการสื่อสาร การเข้าถึงข้อมูล คือมันกระทบแรงมาก
ๆ อืม
ต้องเข้าใจบริบทนิดนึงว่าคนเนปาลเกิน 90%ใช้อินเทอร์เน็ตในชีวิตประจำวันนะคะ การแบนครั้งเนี้ยมันเลยไม่ได้กระทบแค่การเล่นโซเชียลสนุกๆ แต่มันกระทบการสื่อสารจริง ๆ จัง
อย่างเช่นอะไรบ้างครับ
ๆ อย่างเนปาลมีคนไปทำงานต่างประเทศเยอะมาก เขาก็ใช้ Messenger หรือ Viber เนี่ยแหละค่ะ ติดต่อกับครอบครัวเป็นหลัก แล้วมันก็ลามไปถึงเรื่องเศรษฐกิจด้วย พวกธุรกิจค้าขายออนไลน์และแยะ ก็พึ่งพาแพลตฟอร์มพวกนี้ทั้งนั้นเลย
เข้าใจเลยครับ แล้วพอเห็นภาพการประท้วงอย่างที่บอกตอนแรก ป้ายที่เขาถือกันมันก็ชัดนะว่าไม่ใช่แค่เรื่องโซเชียลมีเดีย มีป้ายพอแล้ว หรือหยุดคอร์รัปชันอะไรแบบนี้
ถูกต้องเลยค่ะ คือเรื่องโซเชียลมันเหมือนเป็นฟางเส้นสุดท้ายมากกว่าที่ทำให้ความอดทนมันหมดลง แต่ว่ารากของปัญหาจริง ๆ มันลึกกว่านั้นเยอะเลยค่ะ
ปัญหาอะไรบ้างครับ พอจะขยายความได้ไหม
ประเด็นหลักๆ เลยนะคะ คือปัญหาเศรษฐกิจ คือถึงแม้ว่าตัวเลขความยากจนโดยรวมอาจจะดูดีขึ้น แต่ความมั่งคั่งมันกระจุกตัวมาก คนส่วนใหญ่ยังลำบากอยู่ โดยเฉพาะคนรุ่นใหม่ คนหนุ่มสาวเนี่ย อัตราว่างงานในกลุ่มอายุ 15-29 ปีสูงถึง 19.2%เลยนะคะ
โห เกือบ 20%เลยเหรอครับ
ใช่ค่ะ สูงมาก มันเลยทำให้คนรุ่นใหม่จำนวนมากไม่มีทางเลือก ต้องออกไปหางานทำต่างประเทศ รายได้ที่พวกเขาส่งกลับมาเนี่ยคิดเป็นสัดส่วนเกือบ1ใน 3 ของ GDP ประเทศเลยนะคะ
1 ใน 3 เลย
ค่ะ แล้วบางคนก็ต้องไปทำงานที่เสี่ยงอันตรายมาก อย่างมีข่าวว่าไปสมัครเป็นทหารรับจ้างในสงครามรัสเซียยูเครนก็มีค่ะ
ฟังดูน่ากังวลมากครับ และนอกจากเรื่องเศรษฐกิจแล้วครับ มีประเด็นอื่นอีกไหมที่เป็นเหมือนเชื้อไฟอยู่แล้ว
ก็มีเรื่องความเหลื่อมล้ำทางสังคมค่ะ ช่องว่างรายได้ โอกาสที่ไม่เท่าเทียมกันทางเพศ แล้วก็ปัญหาใหญ่ที่กัดกินเนปาลมานานเลย ก็คือ เรื่องการเมืองที่ไม่ค่อยมีเสถียรภาพ แล้วก็ corruption
คอร์รัปชันนี่ดูจะเป็นเรื่องใหญ่
ใหญ่มากค่ะ การบริหารงานที่ไม่โปร่งใส การเอื้อประโยชน์ให้พวกพ้อง มีตัวอย่างที่คนพูดถึงกันเยอะมากคือคดีทุจริตจัดซื้อเครื่องบิน Airbus ของเนปาลแอร์ไลน์เมื่อปี 2017 ผลสอบสวนเพิ่งออกมาไม่นานนี้เอง พบว่าซื้อแพงเกินจริง รัฐเสียหายไป 1,400 กว่าล้านรูปีเนปาล
โห
ค่ะ คิดเป็นเงินดอลลาร์ก็ประมาณ 10 ล้านเหรียญสหรัฐ คดีแบบเนี้ยมันยิ่งตอกย้ำความรู้สึกของคนทั่วไปว่าพวกชนชั้นนำทางการเมืองใช้อำนาจหาผลประโยชน์ส่วนตัวกันหรือเปล่า
พอพูดถึงชนชั้นนำมันมีอีกคำหนึ่งที่ดังมากช่วงนั้นเลยนะครับ คือ Nepo Kid หรือ Nepo Baby กลายเป็นไวรัลเลย
ใช่ค่ะ Nepo Kid นี่มาจาก Nepotism บวกกับ Kids Babies เนาะหมายถึงพวกลูกหลานคนดัง นักการเมืองหรือคนมีอำนาจ ที่ได้ดิบได้ดีมีโอกาสดีๆ ในสังคมจากเส้นสายครอบครัวมากกว่าความสามารถจริง ๆ
แล้วมันกลายเป็นไวรัลในเนปาลได้ยังไงครับ
กระแสมันจุดติดแรงมากค่ะ โดยเฉพาะใน TikTok กับ Reddit มี #NepoKids Nepo Baby Politicians Nepo Baby Nepal เต็มไปหมดเลย มีคนแชร์รูปแชร์วิดีโอที่แบบแสดงไลฟ์สไตล์หรูหราของลูกหลานนักการเมือง เรียนนอก ขับรถแพง เที่ยวหรู ใช้ของแบรนด์เนม
อ๋อ
ซึ่งภาพพวกเนี้ยพอมันมาเทียบกับชีวิตคนธรรมดาทั่วไป ที่ต้องดิ้นรนหาเช้ากินค่ำมันก็เกิดความรู้สึกขัดแย้ง ความรู้สึกไม่พอใจอย่างรุนแรงเลยค่ะ
มันเลยกลายเป็นเหมือนสัญลักษณ์ของความเหลื่อมล้ำ อภิสิทธิ์ชน อะไรแบบนั้นไปเลย
ใช่ค่ะ มันกลายเป็นสิ่งที่ตกผลึกความรู้สึกไม่เป็นธรรมที่คนเนปาลสะสมกันมานาน มีป้ายประท้วงอันหนึงที่คนแชร์กันเยอะมาก เขียนประมาณว่า ลูกผู้นำกลับจากต่างประเทศพร้อมกระเป๋ากุชชี่ แต่ลูกชาวบ้านกลับมาในโลงศพ
โอ้คำนี้แรงมากนะ
แรงและสะท้อนความรู้สึกได้ชัดเจนมากค่ะ คือ Nepo Kids มันไม่ใช่แค่เรื่องลูกคนรวย แต่มันถูกมองว่าเป็นสัญลักษณ์ของความมั่งคั่งที่อาจจะเชื่อมโยงกับการคอร์รัปชันในสายตาของคนจำนวนมาก
อืม
แต่อันเนี้ยก็ต้องระวังนิดนึงนะคะ คือการวิจารณ์บางทีมันก็อาจจะเลยเถิดไปเป็นการคุกคามทางไซเบอร์ตัวบุคคล โดยเฉพาะกับเด็กๆ ซึ่งบางทีมันก็อาจจะไม่ยุติธรรมกับเขาเหมือนกัน
เข้าใจครับ ทีนี้ความไม่พอใจทั้งหมดที่ว่ามา มันก็ปะทุออกมาเป็นความรุนแรงที่น่าตกใจมาก ในวันที่ 8-9 กันยายน มีการปะทะกันหนักเลยระหว่างผู้ประท้วงกับเจ้าหน้าที่ ตัวเลขผู้เสียชีวิตบาดเจ็บนี่สูงมากนะครับ
ใช่ค่ะ รายงานเบื้องต้นบอกว่าเสียชีวิตอย่างน้อย 19-22 คน บาดเจ็บอีกราวๆ 400 คน ซึ่งถือเป็นเหตุการณ์ความไม่สงบที่มีผู้เสียชีวิตในวันเดียวมากที่สุดในรอบหลายทศวรรษของเนปาลเลยนะคะ
ครับ ภาพความเสียหายที่ออกมาก็รุนแรงมาก มีการบุกเผาอาคารรัฐสภา ทำเนียบประธานาธิบดี หน่วยงานราชการต่าง
ค่ะ รวมถึงบ้านพักส่วนตัวของนักการเมืองคนสำคัญสำคัญด้วย
ๆ ใช่ครับ ทั้งบ้านนายกโอลี รัฐมนตรีมหาไทย และที่น่าสลดคือ บ้านอดีตนายกชลานาถคานาถก็โดนเผาด้วย ทำให้ภรรยาของท่านคือคุณรายาลักษมีจิตรการ เสียชีวิตในกล่องเพลิง
โอ้ยน่าเศร้ามากค่ะ แล้วยังมีรายงานอีกว่าอดีตนายกอีกท่าน คือคุณเชอร์บาร์บาฮาดูเดอูบาซึ่งเป็นนายกมา5สมัย ก็ถูกกลุ่มผู้ประท้วงบุกเข้าไปทำร้ายร่างกายถึงในบ้านพักด้วย
ครับ สถานการณ์วุ่นวายมาก แล้วก็มีรายงานเรื่องการใช้กำลังของฝั่งเจ้าหน้าที่ด้วย ทั้งกระบองแก๊สน้ำตา รถฉีดน้ำแรงดันสูง แล้วก็มีรายงานการใช้กระสุนจริงด้วย อันนี้น่ากังวลมาก
ค่ะ ทางตำรวจเนปาลเขาก็ออกมาชี้แจงนะคะว่ามีเจ้าหน้าที่ก็บาดเจ็บเหมือนกันจากการโดนขว้างปาสิ่งของ แล้วก็อ้างว่าการยิงเนี่ยเกิดขึ้นกับกลุ่มผู้ชุมนุมที่พยายามบุกรุกสถานที่ราชการ
อืม
แต่ถึงอย่างนั้นพวกองค์กรสิทธิมนุษยชนอย่าง Human Rights Watch เขาก็ออกมาเรียกร้องให้มีการสอบสวนอย่างโปร่งใสว่าการใช้กำลังของเจ้าหน้าที่มันเกินกว่าเหตุหรือเปล่าละเมิดสิทธิในการชุมนุมโดยสงบหรือเปล่า
ครับ
อ๋อแล้วก็มีอีกเรื่องค่ะ ในช่วงชุลมุนวุ่นวายเนี่ย มีรายงานว่านักโทษเกือบ 900 คน จากเรือนจำสองแห่งทางตะวันตกของประเทศ อาศัยช่วงนี้หลบหนีไปด้วยค่ะ
โอ้โห เรื่องมันซับซ้อนไปหมดเลย ทีนี้พอสถานการณ์มันแรงขนาดนี้ รัฐบาลเขาตอบสนองยังไงบ้างครับ
ค่ะ ท่าทีแรกสุดเลยคือการยอมถอยเรื่องโซเชียลมีเดีย รัฐบาลประกาศยกเลิกคำสั่งแบนอย่างรวดเร็วเลยค่ะ ตั้งแต่คืนแรก ๆ ที่มีการประท้วงใหญ่เลยค่ะ
ถือว่าเร็วเหมือนกันนะครับ และยังไงต่อครับ
ก็ตามมาด้วยการแสดงความรับผิดชอบทางการเมือง เริ่มจากรัฐมนตรีมหาดไทย คุณราเมช เลคาก ที่โดนกดดันหนักมากว่าคุมสถานการณ์ไม่ได้ ก็ประกาศลาออกไป แล้วก็มีรัฐมนตรีคนอื่นๆลาออกตามมาอีกอย่างน้อย2คนค่ะ
แต่ที่สำคัญที่สุดคือการลาออกของนายกรัฐมนตรี KP ชามาโอลีเลยใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ อันนั้นเป็นจุดเปลี่ยนสำคัญเลย นายกโอลีประกาศลาออกวันที่ 9 กันยายน ท่านเป็นนักการเมืองอาวุโสมากนะคะ อายุ 73 ปี ประสบการณ์สูง เป็นนายกมาแล้ว 4 สมัย การลาออกครั้งนี้ก็คือเกิดหลังเจอแรงกดดันมหาศาลจากทุกทางเลย
มีข่าวว่าท่านต้องออกนอกประเทศไปก่อนด้วยอะ
ค่ะ มีรายงานจากสื่อต่างประเทศบอกว่า ท่านอาจจะต้องเดินทางไปดูไบชั่วคราว โดยมีผู้บัญชาการทหารบกช่วยอำนวยความสะดวก ก่อนที่จะประกาศลาออกอย่างเป็นทางการค่ะ
การลาออกของนายกโอลิเนียนั้นช่วยคลี่คลายสถานการณ์ได้เยอะไหมครับ หรือว่าผู้ประท้วงเขาต้องการมากกว่านั้น
การลาออกของนายกก็ถือเป็นก้าวสำคัญนะคะ แต่มันดูเหมือนจะยังไม่พอสำหรับผู้ประท้วงจำนวนมากค่ะ ข้อเรียกร้องที่ยังได้ยินอยู่คือ เขาต้องการให้รัฐบาลรักษาการเนี่ยลาออกไปทั้งคณะเลย แล้วก็ต้องการความยุติธรรมให้กับคนที่เสียชีวิตและบาดเจ็บจากการสลายการชุมนุมด้วย
อ๋อ ยังไม่จบง่ายๆ
ยังค่ะ นี่เลยเป็นความท้าทายใหญ่หลวงทางการเมืองของเนปาลเลย เพราะการหาทางออกจากวิกฤต แล้วก็การจัดตั้งรัฐบาลใหม่เนี่ยมันไม่ใช่เรื่องง่ายเลยนะคะ ถ้าดูประวัติศาสตร์ช่วง 17 ปีหลังเปลี่ยนการปกครองมาเป็นสาธารณรัฐเนี่ย เนปาลมีรัฐบาลมาแล้วตั้ง 14 ชุด
14 ชุดใน 17 ปี
ใช่ค่ะ มันสะท้อนความเปราะบาง ความไม่มีเสถียรภาพมากๆ ถ้าหากว่าตกลงกันได้เร็วๆนี้ ก็อาจจะเกิดภาวะสุญญากาศทางการเมืองขึ้นมาได้ ซึ่งมันก็จะส่งผลกระทบต่อการบริหารประเทศโดยรวมแน่นอนค่ะ
แล้วมีความเป็นไปได้ไหมครับที่กองทัพจะเข้ามาแทรกแซง
ก็เป็นเรื่องที่หลายฝ่ายกังวลอยู่ค่ะ เพราะมีแถลงการจากกองทัพออกมาแล้วว่า พร้อมจะเข้ามาดูแลสถานการณ์ถ้าจำเป็น ซึ่ง ถ้าการเจรจามันไม่สำเร็จ แล้วยังวุ่นวายกันอยู่ รัฐบาลรักษาการหรือกองทัพอาจจะตัดสินใจใช้มาตรการที่เด็ดขาดขึ้น ซึ่งก็เสี่ยงที่จะนำไปสู่ความรุนแรงระลอกใหม่ได้อีกค่ะ
ฟังดูแล้วการเมืองเนปาลนี่ซับซ้อนแล้วก็เปราะบางจริงๆนะครับ อาจจะต้องย้อนไปดูประวัติศาสตร์นิดหนึ่งไหมครับ เพื่อให้เข้าใจรากของปัญหาปัจจุบันมากขึ้น
การเข้าใจประวัติศาสตร์ช่วงเปลี่ยนผ่านสำคัญสำคัญก็ช่วยให้เห็นภาพรวมได้ดีขึ้นค่ะ เนปาลเคยอยู่ใต้ระบอบกษัตริย์มานานหลายร้อยปี แต่สถาบันกษัตริย์ก็สิ้นสุดบทบาทไปอย่างเป็นทางการในปี 2008
หลังสงครามกลางเมืองใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ หลังผ่านช่วงสงครามกลางเมืองที่ยาวนานมากระหว่างปี 1996 ถึง 2006 สู้รบกันระหว่างกลุ่มนิยมลัทธิเหมากับฝ่ายรัฐบาล ตอนนั้นมีคนเสียชีวิตไปเป็นหมื่นเลยนะคะ ประมาณ 16,000 คน แล้วก็มีเหตุการณ์สำคัญคือโศกนาฏกรรมในราชวงศ์เมื่อปี 2001 อันนั้นก็กระทบความเชื่อมั่นต่อสถาบันมาก
ครับ การเปลี่ยนมาเป็นสาธารณรัฐประชาธิปไตยตอนนั้นก็คงมีความหวังกันมาก
มีความหวังมากค่ะ แต่พอเปลี่ยนผ่านมาแล้วก็เจอกับความท้าทายมาตลอด
ความท้าทายที่ว่านี่คืออะไรบ้างครับ
หลักๆ เลยก็คือการสร้างเสถียรภาพทางการเมืองเนี่ยแหละค่ะ อย่างที่บอกไปว่า 17 ปีมีรัฐบาลผสมล้มลุกคลุกคลานไป 14 ชุด มันทำให้การเมืองขาดความต่อเนื่อง นโยบายต่างๆ มันขับเคลื่อนได้ไม่จริงจัง ปัญหาพื้นฐานของประชาชนทั้งเรื่องเศรษฐกิจปากท้อง ความเหลื่อมล้ำ มันก็เลยไม่ได้รับการแก้ไขอย่างที่ควรจะเป็น ซึ่งความไม่มั่นคงทางการเมืองเนี่ยแหละค่ะที่เป็นส่วนหนึ่งของความไม่พอใจที่สะสมมาเรื่อยๆ
แล้วกลุ่มที่เขาอยากให้ฟื้นฟูระบอบกษัตริย์กลับมาล่ะครับ ยังมีอยู่ไหมมีพลังแค่ไหน
มีค่ะ มีกลุ่มเคลื่อนไหวอยู่ โดยเฉพาะพรรค RPP Rashtriya Prajatantra Party ที่เขาชูประเด็นนี้เป็นหลักเลย เขามองว่าระบอบสาธารณรัฐมันล้มเหลว เพิ่งจัดชุมนุมใหญ่ไปเมื่อเดือนมีนาคม 2025 ที่ผ่านมานี้เอง ตอนนั้นก็มีความรุนแรง มีคนเสียชีวิตด้วย 2 คน
แต่พลังทางการเมืองจริงๆล่ะครับ
ถ้ามองในแง่พลังทางการเมืองจริงๆ พรรค RPP ยังไม่ได้มีเสียงสนับสนุนเยอะขนาดนั้นนะคะ การเลือกตั้งครั้งล่าสุดปี 2022 เนี่ย ได้สสไปแค่ 14 คนจากทั้งหมด 275 คน เป็นอันดับ 5 เองค่ะ โอกาสที่จะผลักดันให้เกิดการฟื้นฟูระบอบกษัตริย์จริง ๆ มันเลยค่อนข้างน้อย โดยเฉพาะในยุคนี้ที่คนรุ่นใหม่อย่าง Gen Z กำลังเข้ามามีบทบาททางการเมืองมากขึ้นเรื่อยๆ
ซึ่งก็มาถึงบทบาทเป็นพลังสำคัญในการประท้วงรอบนี้เลยนะครับ คือพวกเขาเป็นรุ่นที่โตมาในยุคหลังสงครามกลางเมืองแล้ว เป็นพลเมืองของสาธารณรัฐเนปาลตั้งแต่เกิดเลย เข้าถึงข้อมูลข่าวสารเทคโนโลยีได้เยอะกว่ารุ่นก่อนๆ
ใช่ค่ะ มุมมองประสบการณ์ต่างจากรุ่นพ่อแม่ปู่ย่าตายายแน่นอน
การแสดงออกทางการเมืองผ่านโซเชียลมีเดียก็เลยเป็นเรื่องปกติของเขา
เป็นเรื่องปกติมากค่ะ
แต่ก็ไม่วายมีเสียงวิจารณ์หรือข้อกล่าวหานะครับว่าแบบเยาวชนพวกนี้อาจจะโดนปลุกปั่น มีกลุ่มการเมืองอยู่เบื้องหลัง อย่างที่รัฐมนตรีบางคนออกมาพูด หรือแม้แต่นายกโอลีเองก็เคยพูดทำนองดูแคลนความคิดคนรุ่นใหม่มาก่อน
ค่ะ ก็เป็นวาทกรรมที่เราอาจจะเคยได้ยินบ่อยๆ เนอะเวลาเกิดการเคลื่อนไหวของคนรุ่นใหม่ แต่ถ้าฟังจากเสียงของผู้ชุมนุมเองอย่างมีนักศึกษาคนหนึ่งชื่ออายุชบาซิอลเขาก็ยืนยันว่าการเคลื่อนไหวเนี่ยมันเกิดขึ้นเองตามธรรมชาติ ไม่ได้มีพรรคการเมืองไหนมาหนุนหลัง
พรรค RPP ที่โดนพาดพิงเขาว่าไงครับ
เขาก็ออกมาปฏิเสธความเกี่ยวข้องเหมือนกันค่ะ คือการลุกฮือของ Gen Z ในเนปาลครั้งเนี้ยมันเป็นส่วนหนึ่งของเทรนด์ที่เราเห็นในระดับโลกเลยนะ คือคนรุ่นใหม่ในหลาย ๆ ประเทศตั้งแต่อินโดนีเซีย บังกลาเทศศรีลังกา ลุกขึ้นมาท้าทายอำนาจรัฐ ท้าทายโครงสร้างสังคมเดิม ๆ ที่พวกเขามองว่ามันล้าสมัยไม่เป็นธรรม
อ๋อ มีตัวอย่างให้เห็นก่อนหน้า
ใช่ค่ะ โดยเฉพาะความสำเร็จของการประท้วงในประเทศเพื่อนบ้านอย่างศรีลังกากับบังกลาเทศที่สามารถโค่นล้มรัฐบาลได้เนี่ย มันยิ่งกลายเป็นแรงบันดาลใจสำคัญให้กับคนหนุ่มสาวในเนปาลเลย
โซเชียลมีเดียนี่มีบทบาทสำคัญจริง ๆ นะครับ ในการเชื่อมโยงเรื่องพวกนี้
สำคัญมากค่ะ มันไม่ใช่แค่เครื่องมือสื่อสารแล้ว แต่มันเป็นพื้นที่ให้คนแชร์ความรู้สึก ความคับข้องใจ สร้างเครือข่ายแล้วก็ส่งต่อแรงบันดาลใจข้ามพรมแดนกันได้เร็วมาก อย่างกระแส #NepalBaby ที่เราคุยกันไป ก็มีคนบอกว่าได้รับอิทธิพลมาจากฟิลิปปินส์เหมือนกัน
มันสะท้อนว่าภูมิทัศน์ทางการเมืองโลกมันกำลังเปลี่ยนไปแล้ว คนรุ่นใหม่เขาเชื่อมต่อกันมากขึ้น และเขาก็อาจจะไม่พร้อมที่จะยอมรับสภาพเดิมๆอีกต่อไปแล้ว
ฟังดูทั้งหมดแล้วเหตุการณ์ในเนปาลครั้งนี้มันเลยซับซ้อนกว่าแค่เรื่องแบนโซเชียลมีเดียจริงๆนะครับ มันเหมือนการระเบิดออกมาของความไม่พอใจที่สะสมมาจากปัญหาเชิงโครงสร้างเยอะแยะเลย ทั้งเศรษฐกิจ สังคม การเมือง ความเหลื่อมล้ำ
ค่ะ โดยมีพลังของคนรุ่นใหม่เป็นหัวหอกสำคัญที่ออกมาส่งเสียงดัง ๆ เพื่อทวงถามอนาคตที่ดีกว่าเดิมของพวกเขา
ถูกต้องเลยค่ะ นี่เป็นช่วงเวลาที่หัวเลี้ยวหัวต่อที่สำคัญมาก ๆสำหรับเนปาลเลยนะคะ ประเทศประชาธิปไตยที่อายุยังไม่มากนักกำลังเจอบททดสอบครั้งใหญ่จากการตื่นตัวของคนรุ่นใหม่ ที่ดูเหมือนเขาต้องการเห็นการเปลี่ยนแปลงในระดับรากฐานจริง ๆ แม้ว่านายกจะลาออกไปแล้ว แต่สถานการณ์ก็ยังไม่นิ่งนะคะ เส้นทางข้างหน้ายังเต็มไปด้วยความไม่แน่นอนจริง ๆ ค่ะ ต้องติดตามกันต่อไปอย่างใกล้ชิดเลยว่า เนปาลจะหาทางออกจากวิกฤตครั้งนี้ และจะก้าวเดินต่อไปในทิศทางไหนค่ะ